สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามเลขลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ เราผลงานเรางวดที่ผ่านมา เข้าหกสองนะคะ งวดที่ผ่านมา ออก แปดหกสอง ล่าง ศูนย์แปด ซึ่งเลขเรามาหกสองนะคะเข้าตัวนี้นะคะ ผลงานเราก็เข้ามาโดยตลอดนะคะ ไม่เข้าตัวเด่นก็เข้า ชุดที่จับให้นะคะส่วนมากก็เข้าเลขที่จับให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลวันนี้กันว่าจะมีตัวไหนบ้าง วันนี้งวดลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสอง ทับเก้าทับหกแปด วันนี้ได้เด่นเจ็ดกับแปดนะคะ เจ็ดกับแปด เดี๋ยวเราไปจับคู่กันว่ามีตัวไหนบ้าง ลาวพัฒนา นี่วันที่ยี่สิบสองทับเก้าทับหกแปด วันนี้ ได้เด่นเจ็ดกับแปด จับได้ตามนี้นะคะมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า แปดหก แปดเก้า แปดห้า แอดจะให้เน้นอยู่แค่สี่ตัวนี้นะคะ ที่สี่เหลี่ยมนี้นะคะ ถ้าเน้นเน้นสี่ชุดคือตัวนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูเด่นร่วมกัน เด่นร่วมนะคะ คือแอดก็จะลงเป็นคลิปวิดีโอสั้นบ้าง ยาวบ้างนะคะ สลับกับตัวเลขวิ่งบ้าง พูดบ้างนะคะ แล้วแต่ความสะดวก ติดตามก็ มีความคิดเห็นยังไงก็ส่งมานะคะ ถ้าแอดทำช็อตสั้นจนเกินไป มันก็ จะไม่เข้า เวลาของ YouTube นะคะ เพราะ YouTube เขากำหนด ว่าเรา ต้องมีชั่วโมงในการดูนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะคะ เพราะแอดหยุดไปนานประมาณเกือบสองปีแล้วนะคะ กลับมาทำใหม่ ก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงทำวิดีโอยาวๆ สามนาที ห้านาที เจ็ดนาที อันนี้เพราะว่าจะได้ ผ่านเกณฑ์ของการสร้างรายได้ของ YouTube นะคะ ซึ่งการผ่านเกณฑ์ก็ต้องอยู่ที่ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ และก็ยอดดู สิบ ล้านครั้งนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์ หวังว่าผู้ติดตามคงจะเข้าใจนะคะ ต่อไปเราไปดูเลขเด่นร่วมกันว่ามีตัวไหนบ้าง เด่นร่วมมี เจ็ด หก เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หก เก้า ห้า แปด แปด แล้วก็มีห้า สอง สาม สอง สาม แปด พยายามจะเขียนช้าๆนะคะ จะได้อ่านออกชัดๆ บางทีรีบเขียนเร็วจนเกินไปมันก็เลยเขียน ไม่ค่อยชัดนะคะ ใครก็ถ้าดูไม่ทันก็จดเอาไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ